อีกครั้งหนึ่ง
ครับไปไหนอีก
ค่ะ มาเรื่องการเมืองบ้าง
อืมอ้าว
ค่ะวันนี้เนี่ยมีโพลหลายโพลเลยนะคะที่ไปสำรวจความเห็นของประชาชนหลังจากที่คสช.เข้ามาบริหารประเทศได้สองเดือนนะคะเอาโพลแรกก่อนเลยละกันค่ะสวนดุสิตโพล
ครับ อืม
นะคะก็ไปทำการสำรวจประชาชน หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบหก คนนะคะทุกระดับการศึกษาเลยค่ะระหว่าง ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก กรกฎาคมสะท้อนภาพรวมการบริหารงานของคสช.นะคะส่วนใหญ่ก็ยังเห็นว่าสามารถควบคุมสถานการณ์บ้านเมืองได้ดีไม่มีความขัดแย้งหรือว่ามีการชุมนุมเคลื่อนไหวถึงร้อยละ เจ็ดสิบสองจุดเก้าสี่
โอ้
ขณะเดียวกันนะคะการจัดระเบียบสังคมก็เป็นไปอย่างรูปธรรมเห็นการเปลี่ยนแปลงชัดเจนประชาชนให้คะแนนเรื่องการจัดระเบียบสังคมเนี่ย เก้าสิบหกจุดเก้าแปด
อืมเพราะว่าหลังจากหลังจากรัฐประหารก็ไม่มีการชุมนุมประท้วงใดๆเกิดขึ้นเลยใช่ไหมให้เลย
ค่ะ
เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์นี่เงียบดี
ค่ะ อ่าแล้วก็ยังเห็นว่าคสช.มีความมุ่งมั่นตั้งใจทำงานนะคะแล้วก็จุดเด่นก็คือการทำเพื่อประชาชนคืนความสุขให้กับประชาชนตรงนี้เนี่ยร้อยละ
อืม
สามสิบห้าจุดเก้าหก นะคะ
ครับ แล้วก็มีอีกโพลหนึ่งนะฮะท่านผู้ชมครับก็คือมาสเตอร์โพลนะเขาก็ไปสำรวจจากแกนนำชุมชนห้าร้อยสิบเจ็ดชุมชนทั่วประเทศนะครับให้คะแนนว่าเออคสช.ทำงานเป็นยังไงด้านต่างๆเนี่ยนะครับปรากฏว่าเขาให้คะแนนเต็มสิบนะด้านการเมืองประชาชนให้ความร่วมมือกับคสช.ดีคะแนนแปด คะแนนนะครับแปดเต็มสิบนะ ในด้านการสร้างความปลองดองนะฮะ ด้านความพอใจเรื่องการปราบปรามนะครับการจับอาวุธสงครามอะไรในแปดคะแนน
แปดจุดแปดสามนะคะ
อ่าแปดคะแนนกว่าๆเกือบเก้าคะแนนนะถือว่าก็อยู่ในระดับที่ใช้ได้นะครับระดับที่ดีเลยล่ะนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีความพึงพอใจค่อนข้างสูงนะครับกับ การสนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีโอ้
อืม
นะฮะห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะอันนี้คือเรื่องราวของการทำงานนะครับในส่วนของคสช.สองเดือนที่ผ่านมานะฮะ
โอเค ค่ะ